อ่ะสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน พบกับผมบ่าวบึงกาฬนอนนาเช่นเคยครับผมวันนี้ก็มาอัปเดตให้ เอฟ ซี ครับผม สีใบไผ่แห้งครับผมคืนดักไก่ป่า อันนี้ของ เอฟ ซี ครับผม แล้วก็แนะนำอีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีเหมือนมะขามเปียกครับผมกำลังใส่ตะขอก็จะอยู่ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวต่อสายแล้วค่อย ใส่รังเก็บ ตัวนี้ส่วนตัวนี้เป็นรังเก็บ ก็ฝากขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม ที่สนับสนุน สีใบไผ่แห้งช่วงหน้าแล้งครับผมแนะนำช่วงหน้าแล้ง จะพรางตาที่สุด อันนี้เป็นรังเก็บเนาะอันนี้คือรังเก็บ หลายท่านก็ ไม่ชอบรังเก็บบางท่านก็ชอบใส่รังเก็บ ตัวนี้เป็นรังเก็บ รังเก็บคืนไว้ง่ายครับผม สมมติว่าต่อหลักเรียบร้อยเนาะ เราก็จะมาใส่อย่างนี้ อันนี้สามสิบหลักครับผมของ เอฟ ซี เพิ่น นะ วิธีใส่ก็มีรายละเอียดให้รับชมอยู่ครับผม ใส่เพื่อไม่ให้มันงอแล้วก็มันบิดมันเบี้ยวเนาะ มันก็จะอยู่ประมาณนี้ครับผมนะนี่ จะอยู่ประมาณนี้แหละ แล้วก็จัดให้เนียนๆหน่อย เป็นสีเหมือนมะขามเปียก ตรงนี้สามสิบหลัก ตอนนี้ยังไม่ได้ต่อนะผมนะต้องต่อสายหลักก่อน จะใช้งานได้ อัปเดตให้ เอฟ ซี ได้รับชมหน่อยวันนี้ มัวแต่ทำครับผมมัวแต่ทำ หลักเดียวๆก็จะเป็นเช่นนี้ ขนาด สี่จุดห้า หรือ ห้า นิ้ว ถ้า สี่จุดห้า นี่แค่วิ่งผ่าน ก็จะอยู่ประมาณนี้ผม แล้วก็เข้าไป สาย พี อี ครับผมขาดยากหน่อย ด้านหน้า วิธีแกะก็แกะยากๆครับผม ไม่ติดผมนะผมนะเวลาวิ่งเข้าก็จะไม่ติด จะเข้าไป คอขาเลย แล้วก็ห่วง ตึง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  ขาดยากห่วงกลมสแตนเลสสองชั้นไม่หักไม่งอไม่บิดไม่เบี้ยวแล้วก็ไม่อ้า แข็งครับผมตัวนี้แข็ง กำลังประกอบให้ ทั้งหมดก็สี่สิบเจ็ดชุด ตัวนี้ชุดสามสิบหลัก ชุดสามสิบหลัก ปักรอบไก่ต่อได้ ตัวนี้เป็นรังเก็บสีดำ มาดูสีใบไผ่แห้งครับผมสีใบไผ่แห้งช่วงหน้าแล้ง สีใบไผ่แห้งจะเข้ากับใบไผ่ช่วงหน้าแล้ง และจะพรางตา ที่สุด เพราะว่าไก่มันมองเห็นทั้งเจ็ดสี อันนี้แบบเดินเหยียบของตัวเองเลยครับผมเวลาไปปัก ไม่ได้มองในเหยียบเลยครับผมตัวนี้สีตัวนี้นะ สีใบไผ่แห้งช่วงหน้าแล้งใบไม้แห้ง ช่วงหน้าแล้ง ก็สอบถามเพิ่มเติมได้ครับผมศูนย์ แปด ห้า สี่ หก ห้า สาม ศูนย์ หก แปด ตอนนี้เป็นรังเก็บ รังเก็บคืนสีใบไผ่แห้งจะสีนี้ครับผมบางทีก็ใส่สีดำให้ อันนี้ยังไม่ประกอบ เอาให้ดูว่าสีใบไผ่แห้งเป็นอย่างไรก็จะเป็นประมาณนี้ใบไม้แห้ง ใบไผ่แห้งก็จะอยู่ประมาณนี้ครับผมช่วงหน้าแล้ง ช่วงหน้าฝนก็จะใช้ตัวนี้ครับผม หน้าหนาวเนาะหน้าหนาวช่วงนี้แล้วครับผม ก็แล้วแต่ เอฟ ซี ชอบมันก็ได้ทั้งหมด ใช้งานได้เหมือนกัน แตกต่างแค่สีเท่านั้น กำลังประกอบครับผมกำลังประกอบ นี่ครับผมโอเคครับคลิปนี้ก็ฝากขอบคุณ เอฟ ซี เด้อ ที่สนับสนุนเช่นเคยทุกท่านครับผมทุกท่านก็ขอให้ร่ำร่ำรวยๆทุกท่านครับผม มัวแต่ทำครับผมเลยไม่ได้อัปเดตให้ เอฟ ซี ได้รับชมโอเคครับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับผม